การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง P A สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ของนางสาวศุภิณฎาชูศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งวิมาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการปฏิบัติการสังเกตการสอน และสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ส่วนที่ สอง สรุปผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ หนึ่ง ตอนที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านทุ่งวิมาน ให้มีความทันสมัย ตรงความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และครอบคลุมภารกิจหลักของโรงเรียน มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน
ส่งเสริมและพัฒนาครูให้จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมเตรียมการสอนอย่างมีคุณภาพ ออกแบบกิจกรรม เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ตามแผน มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และนำผลไปปรับปรุงการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สนับสนุนการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาตามหลักสูตร เพื่อให้ครูและผู้เรียนบรรลุวัตถุประสงค์ มีการติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการใช้สื่อและเทคโนโลยี พร้อมนำข้อมูลไปพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ
ด้านที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมภาระงานทั้ง สี่ กลุ่มงาน โดยยึดหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการที่เกี่ยวข้อง พร้อมสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างนักเรียนแกนนำ ผู้ปกครอง และชุมชน พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างชัดเจน
ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน และริเริ่มพัฒนา การบริหารการเปลี่ยนแปลง และมีนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ พัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ให้คำปรึกษากับผู้อื่น พัฒนาการศึกษา องค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการออกแบบนวัตกรรม การบริหารการเรียนรู้โดย สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และเกิดประโยชน์กับผู้เรียน มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อแก้ปัญหาและยกระดับคุณภาพสถานศึกษา ตอบสนองต่อพัฒนาการ คุณลักษณะ สุขภาวะ และความต้องการจำเป็นของผู้เรียนได้อย่างตรงจุด
ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างผู้บริหาร ครู ผู้เรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองชุมชน และเครือข่ายเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา และครูประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน
ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะภาษาไทย และการใช้เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทางวิชาชีพครู และอบรมพัฒนาตนเองด้านคุณธรรมจริยธรรม เพื่อนำมาพัฒนาผู้เรียนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา นำความรู้ ทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา
ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอ เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
ประเด็นท้าทายที่ หนึ่ง ประเด็นตามนโยบายเร่งด่วน การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้ Smart Thai Model ในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาศักยภาพครู ในการฝึกทักษะภาษาไทยแก่นักเรียน โดยใช้ Smart Thai Model เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งวิมาน
ประเด็นท้าทายที่ สอง ประเด็นตามนโยบายเร่งด่วน หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง อาชีพ One School One Product โดยใช้ SkillNet Model ในหัวข้อเรื่อง เรื่องการพัฒนารูปแบบการดำเนินงานเครือข่าย สร้างสรรค์ทักษะอาชีพครบวงจร โดยใช้ SkillNet Model เพื่อพัฒนาสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งวิมาน ประเด็นท้าทายที่ สาม ประเด็นตามนโยบายเร่งด่วน สตูล Zero Dropout ทำอย่างไรไม่ให้เด็กนักเรียนออกกลางคัน โดยใช้ EduFlex System Model ในหัวข้อเรื่อง ระบบการศึกษายืดหยุ่น สร้างพลัง ยกระดับคุณภาพชีวิต มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ด้วย EduFlex System Model ของโรงเรียนบ้านทุ่งวิมาน ผลการขับเคลื่อนประเด็นท้าทาย สาม ประเด็น ตามนโยบายเร่งด่วน สพฐ และสปปสตูล สู่สถานศึกษา โดยนางสาวศุภิณฎาชูศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งวิมานมีดังนี้ โรงเรียนบ้านทุ่งวิมาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ดำเนินงานโดยนางสาวศุภิณฎาชูศรี วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งวิมาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล บุคลากรภายในสถานศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน เขตบริการหมู่ที่ สอง บ้านทุ่งวิมาน ตำบลบ้านควน อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล การขับเคลื่อนประเด็นท้าทายของผู้บริหารสถานศึกษา ประเด็นที่ หนึ่ง ด้านการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ การอ่านออกเขียนได้ เป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญยิ่งต่อการเรียนรู้ในทุกระดับชั้น โรงเรียนบ้านทุ่งวิมาน จึงได้ขับเคลื่อนการพัฒนาในประเด็นนี้อย่างเป็นระบบ โดยใช้ข้อมูลผลการประเมิน อาร์ ที และ เอ็น ที มาวิเคราะห์จุดแข็ง และจุดที่ควรพัฒนา พร้อมออกแบบกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ผ่านชั้นเรียนภาษาไทย และกิจกรรมเสริม เช่น ห้องสมุดมีชีวิต และโครงการอ่านนอกห้องเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังพัฒนาเครื่องมือวัดผลเฉพาะบริบท และจัดครูพี่เลี้ยงช่วยสอนซ่อมเสริมแบบรายกลุ่มย่อย เพื่อให้แน่ใจว่า นักเรียนทุกคนจะอ่านออกเขียนได้ตามศักยภาพของตนเอง ทั้งนี้เรายังสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับครอบครัวและชุมชน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องทั้งในและนอกห้องเรียน ประเด็นที่ สอง ด้านการพัฒนาทักษะอาชีพ หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง อาชีพ One School One Product
การพัฒนาทักษะอาชีพในสถานศึกษา คือการส่งเสริมทักษะชีวิต ทักษะเศรษฐกิจ และการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้าน โรงเรียนบ้านทุ่งวิมานได้น้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง Sufficiency Economy เป็นแนวคิดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานแก่ประชาชนชาวไทย ขับเคลื่อนนโยบายหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพมาประยุกต์ใช้ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียนเป็นศูนย์กลางของการจัดการเรียนรู้ นักเรียนแต่ละห้องเรียนมีโอกาสโหวตเลือกโครงการด้านอาชีพตามความสนใจส่วนใหญ่ในห้อง ส่งผลให้เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ และมีแรงจูงใจในการเรียนรู้ ทั้งนี้ โรงเรียนได้รับสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านควน และสำนักงานเกษตรจังหวัดสตูล ในการจัดสร้างแหล่งเรียนรู้ เพื่อรองรับการเรียนรู้ทักษะอาชีพที่หลากหลาย นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัยเทคนิคสตูล เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านอาชีพเฉพาะทาง ได้แก่ การประกอบอาหาร งานประดิษฐ์สมัยนิยม และงานคหกรรมการตัดเย็บเบื้องต้น โดยบุคลากรผู้เชี่ยวชาญจากวิทยาลัยมาเป็นผู้สอนร่วม ในปัจจุบัน โรงเรียนบ้านทุ่งวิมาน มีแหล่งเรียนรู้ทักษะอาชีพที่หลากหลาย อาทิ แหล่งเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุก การเลี้ยงไก่ไข่ การปลูกผักแปลงดิน และการปลูกผักแบบไร้ดิน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริง ฝึกปฏิบัติ และต่อยอดสู่การสร้างอาชีพในอนาคต แนวทางดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่า โรงเรียนไม่ได้มุ่งเพียงการส่งเสริมทักษะอาชีพ แต่ยังบ่มเพาะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ ความรับผิดชอบ ความคิดสร้างสรรค์ และการทำงานเป็นทีม อันเป็นรากฐานสำคัญของพลเมืองในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ประเด็นที่ สาม สตูล Zero Dropout ทำอย่างไรไม่ให้เด็กนักเรียนออกกลางคัน การลดปัญหานักเรียนออกกลางคัน ถือเป็นภารกิจสำคัญของสถานศึกษาในการสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งวิมานได้นำระบบช่วยเหลือนักเรียนมาใช้เป็นเครื่องมือหลัก โดยเน้นการเยี่ยมบ้านเชิงรุก เพื่อเข้าถึงปัญหา ความต้องการ และบริบทของนักเรียน ครอบครัว และชุมชนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีแนวปฏิบัติในการติดตามนักเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษา โดยเชื่อมโยงข้อมูลกับผู้นำชุมชน อสม และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อสอบถาม สื่อสาร และให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงดำเนินการเชิงรุก เพื่อส่งเสริมให้เด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาในรูปแบบที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนในระบบปกติ การศึกษาทางเลือก หรือการจัดการเรียนรู้ในชุมชน แนวทางดังกล่าว สะท้อนเจตนารมณ์ของสตูล Zero Dropout ที่ไม่ได้มุ่งเพียงการรักษาจำนวนนักเรียนในโรงเรียน แต่ยังกระตุ้นให้เกิดเครือข่ายการดูแลเด็กแบบองค์รวม ซึ่งนำไปสู่การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง